สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนครับเมื่อนี้ครูไทบ้านนอกมาแล้วมาแล้วมาแล้วเหมือนเดิมครับ เมื่อนี้สิมาเบิ่งต้นไม้ครับเล็กๆน้อยๆอยู่ข้างเฮียนนี่แหละครับ เวลา แดดลมลมตกเนาะเย็นๆครับ เดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยพรวนดินต้นไม้แน่จักหน่อยครับ
จะปลูกต้นไม้ประดับพร้อมครับ ต้นสีดำคล้ำครับ ดำ เอ่อ ออกม่วงครับ อมม่วง ต้นชื่อหยังผมก็บ่รู้ครับ เพิ่นให้มาครับ กะชำไว้โดนเติบแล้วครับ กะออกรากแล้ว ทีนี้ก็จะเปลี่ยนกระถางให้เพิ่นนะครับ นี่ครับ ต้น ต้นอันนี้ล่ะครับ ถ้า เอฟ ซี แฟนคลับ พี่น้องรู้จักชื่อก็บอกผมแหน่เด้อครับ คือชื่อต้นอิหยังผมบ่รู้จักครับ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเป็นต้นไม้ดีอยู่ว่าซั่นครับ ก็เลยเอามาปลูกนะครับ ไว้ในบ้านนะครับ ดูแลเพิ่นนะครับ เอาดินเก่าลงไปนะครับ แล้วก็สิเอาใบไม้นะครับ มาโปกไว้เพื่อความ ชุ่มชื้นเนาะ เพื่อความชุ่มชื้นให้กับดินนะครับ แต่ต้นไม้นี่ก็เป็นต้นไม้ในร่มนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็สิเอาไปวางไว้ อ่า ร่วมกันกับหมู่เพิ่นนะครับ จัดเรียงจักหน่อยก่อน บ่ได้จัดหลายเทื่อหลายมื้อละ อันนี้ก็มา ถอนหญ้าเก็บหญ้าให้ เอ่อ ต้นดอกไอ้ คุณนายตื่นสายเนาะ หลายสีหลายดอกคือกันครับ แต่ว่า อ่า ช่วงนี้บ่ได้ออกดอกแล้วครับ อ่า มื้อนี้ก็สิถือโอกาสใส่ปุ๋ยให้เพิ่น เพื่อให้เพิ่นออกดอกแหน่จักหน่อยครับ อ่า ให้เพิ่นออกดอก สิได้สีสันสวยงาม ถ้าเกิดว่า อ่า ออกดอกช่วงใดเดี๋ยวสิถ่ายให้ แฟนคลับพี่น้อง ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ มีต้นมะเขือพร้อมเด้ครับพี่น้อง กะมานำดินล่ะครับ กะปลูกไว้กะเออรดน้ำแหน่ กะกัน นั่นก็สิได้กินแหน่นะ กระถางมันเล็กครับ อ่า บ่ค่อยอุ้มน้ำเท่าไหร่ ครับ หาหญ้าให้เพิ่นนะครับ ถอนหญ้าให้เพิ่น นะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยนะครับ มีแต่ต้นไม้สวยๆนะครับ แต่ว่าผู้ปลูกก็ <laughs> ปลูกแล้วแต่อารมณ์เนาะนี่ อันนี้เพิ่นไก่มา อันนี้ก็บ่รู้จักชื่อครับ อันนี้ต้นข้างๆก็เป็นต้นไม้ด่างเนาะ นี่ช่วงนี้ก็ อ่า มีราคาแหน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่าได้มาพอดีเพิ่นมีคนให้มาครับ อ่า กะสิเอามาปลูกไว้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองในบ้านเรือนนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นรวยพันล้านนะครับ ออกดอกแล้วเพิ่นว่าสิได้เงินล้านว่าซั่น คือบ่เห็นจักเทื่อผู้นี้ อันนี้ก็กาบเงินกาบทองนะครับ ก็เอาใบเก่าเพิ่นเป็น อ่า ปกไว้นะครับ คลุมดินให้เพิ่นครับ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยนะ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์ครับ บ่แม่นปุ๋ยธรรมชาติ ถ้าปุ๋ยธรรมชาติเราก็ขี้งัวขี้ควายเนาะ แต่ว่าก็ เอ่อ บ่สู้อันนี้ เร่งอันนี้ปุ๊บแป๊บเดียวก็ออกดอกแล้วครับ พร้อมกันเลยนะครับ แต่ว่าก็บ่ใส่หลายครับ ใส่อย่างละนิดละหน่อยครับ เพื่อบ่ให้เพิ่นเค็มเนาะ ถ้าเกิดใส่หลายเพิ่นสิเค็ม เดี๋ยวมันสิ อ่า บ่ดีต่อรากของเพิ่น รากเพิ่นสิเน่านะ ตายไป เสียดายนะครับ ต้นไม้หลายดอกหลายสีเนาะ แล้วก็รดน้ำนะครับ รดน้ำพอประมาณเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังมื้อรุ่นมาก็สิได้รดคือกันคือเก่าครับ เพื่อให้มันชุ่มชื้นนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ ก็ได้สิได้รดบ่อยแน่นะครับ รดทุกมื้อนะครับ นี่ให้งามๆเด้อต้นไม้เอ้ย
ครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครูไทบ้านนอกในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูไทบ้านนอกนะครับ ฝากกดติดตามในเด้อ ขอบคุณครับ